เฮ้ย สิงห์เดือนนี้อย่าเพิ่งเที่ยวนะ เพราะดวงคุณแม่งจะเหมือนรถติดไฟแดงทุกแยก มาครับ ผมจะเล่าให้ฟังแบบไม่ต้องดูดวงก็เสียวได้ ภาพรวม เดือนสิงหาคม 2568 ดาวอาทิตย์ประจำตัวสิงห์ดันไปนั่งในภพวินาศ แปลว่า อย่าคิดย้ายงาน อย่าลงทุนอะไรสั้นๆ เดี๋ยวเจ็บตัวฟรี หลัง 1 สิงหารายได้ดีขึ้นนิด แต่จะมีเรื่องปวดหัวกับหัวหน้าและค่าใช้จ่ายในครอบครัวบานเป็นดอกเห็ด หลัง 17 สิงหา ดาวราหูเล็งมาสองเด้ง ความรักนี่อย่าเพิ่งไปหวาน เพราะมีแต่จะหวานจนเบาหวานขึ้นตา แล้วตาบอดทางการเงิน และวันที่ 22 ถึง 25 สิงหา ช่วงอาถรรพ์เสี่ยงตกงาน เสี่ยงโดนโกง ระวังเงินหาย เหมือนหายใจเข้าแล้วลืมหายใจออก การเงิน เงินเดือนนี้เข้าเร็วออกไวกว่าแฟนเก่าทิ้ง ตั้งแต่ 1 สิงหารายได้โอเค แต่รายจ่ายครอบครัวคือพีค ทั้งซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ซื้อยางใหม่ หรือค่ารักษาพ่อแม่ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรใหญ่ ๆ เพราะดาวอังคารกับดาวเสาร์มันเล็งกัน รายจ่ายบานแน่นอน 17 สิงหาระวังเงินหาย ของหาย 22 ถึง 25 สิงหาคือไฮไลท์ เสี่ยงตกงาน 20%โดนเชิดเงินหนีอีก ถ้าอยากรอดเดือนนี้ต้องถือคติ หาได้เก็บ ใช้ให้น้อย ซื้อหวยน้อยลง การงาน งานเดือนนี้อยู่ให้เป็น อย่าเพิ่งย้าย ตกงานอยู่ หางานช่วง 1 ถึง 7 สิงหาโอเคอยู่ แต่ 14 ถึง 19 สิงหาห้ามสมัคร งานจะหลอกล่อ เหมือนซื้อเสื้อออนไลน์แล้วได้ผ้าขี้ริ้ว เจ้าของกิจการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก ลูกน้องคนไหนไม่ work ก็ say goodbye ก่อน จะเจ๊งยกบริษัท สุขภาพระวังเนื้อร้าย เนื้องอก เจอแล้วเอาออก อย่าเก็บ คู่รักก็เสี่ยงเจ็บป่วยด้วย อุบัติเหตุรถยนต์ก็มีเกณฑ์ ก่อนขับสวดมนต์ห้อยพระ ถ้าอยากแก้ดวงไปไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยปลา หรือบริจาคเลือด งบน้อยก็ทำได้ ความรัก คนโสด คนที่เข้ามาเดือนนี้เลือกยากแต่ไม่ใช่คนดี ก็อย่าเพิ่งเอามาอยู่ด้วย เดี๋ยวปวดหัวฟรี คนมีแฟน 17 สิงหาถึง 16 กันยา ระวังทะเลาะเรื่องงานเรื่องเงิน โมโหง่าย คำแนะนำคือ ถ้าโกรธ จงเงียบ อย่าด่า เพราะด่าทีอาจได้โสดแบบไม่ตั้งใจ ของมงคลที่แนะนำควรมีเสริมติดไว้ประจำตัวประจำกายสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ คือ เหรียญเทพพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตา มาตรฐานดวงดี อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดี เป็นผู้จัดสร้าง สนใจบูชา กดสั่งในตะกร้าล่างซ้ายมือได้เลยครับ เดือนนี้สิงห์ต้องเซฟตัวเองสุดๆ นะครับ ดวงไม่ดี แต่ผมเชื่อคุณรอดได้ เพราะคุณมันสิงห์พันอึด กดติดตามพี่แล้วดวงเธอจะไม่มูเดียม แต่จะมูสุดติ่ง